โอเค ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ <coughs> ผมก็มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาแจ้งกับทุกคนนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ใครจะว่าผมยังไงก็ ผมก็น้อมรับนะครับ เพราะว่า ผมไม่สามารถทำได้จริงๆนะครับ คือไม่ใช่ว่ามันยากนะครับ แต่ว่า ผม ทำไม่ได้จริงๆนะครับ อืม กับอะไรนั่นเหรอ คือ ทุกคนจำคำถามได้ไหม คำถามหรือปริศนาที่ผมพูดไปนะครับ ว่าผมจะมาสอนทุกคนทำ ซึ่ง ไอ้คำถามอันนั้นเนี่ย ผมไม่สามารถหาคำตอบให้ทุกคนได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือมันยากมากนะครับ นี่ครับ กิจกรรมตัวนี้นะครับ FreeFire X วี เอ็ม เอ็น นะครับ กิจกรรม FreeFire World นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยคำถามมันมาแล้วนะครับ ปริศนา FreeFire World นะครับ แล้วตอนเนี้ยนะครับ เหลือ การร่วมสนุกแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนนะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่าคำถามแต่ละอันเนี่ย มันยากขนาดไหนนะครับ ปริศนา FreeFire World นะครับ คำถามข้อที่หนึ่งนะ เขาถามมาว่า คุณพร้อมจะกระโดดไปกับ FreeFire หรือยังนะครับ ซึ่ง ผมตอบถูกแค่สามข้อเองครับ ใช่ คือผมลองทุกอย่างแล้วนะครับ ผมตอบถูกแค่สามข้อเองนะครับ ซึ่ง มันมีแค่สองข้อที่ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าข้อที่ผมไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นข้อนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือเสียงประกาศในสถานี เมื่อขบวนรถไฟมาถึงคือเสียงของใครนะครับ อันนี้คือผมไม่รู้เลย ผมสาบานจริงๆนะครับ ผมไม่รู้เลย ว่าคำถามอันเนี้ยมันคือใครนะครับ จริงๆ คือผมไม่รู้เลยว่าคือใครนะครับ และอีกคำถามหนึ่งซึ่งน่าจะเป็น เอ่อ ไอ้ตัวนี้แหละมั้งนะครับ คุณพร้อมที่จะกระโดดไปกับ FreeFire หรือยัง ซึ่งตรงเนี้ย ผมไม่รู้เลยครับ คือเอาจริงถ้าผมทำตอนเนี้ย ผมตอบถูกแค่สามข้อทุกคน หรือไม่ก็อาจจะเป็นข้อนี้แหละมั้งที่ผมผิดนะครับ ตัวละครแรกของ FreeFire คือตัวละครใด ซึ่งตัวละครแรกของ FreeFire นะครับ มันมีอาดัมกับเอวา แล้วก็เคนลี่ ซึ่งตัวละครแรกของ FreeFire มันคือตัวอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่อาดัมกับเอวาใช่ไหมล่ะ จริงไหม ตัวละครแรก ตัวละครแรกๆ มันมีอะไร ตัวแรกก็คืออดัมกับเอวา ซึ่งมันเป็นตัวละครชายหญิงอยู่แล้ว ต่อมาก็เป็นอ่าอะไรแอนดูไม่ใช่เหรอ เออ หรือไม่ก็เป็นเคลลี่ละมั้งนะครับ แต่ เขาถามว่าตัวละครตัวแรก ตัวแรกนะ ตัวแรกเนี่ยคือตัวอะไรล่ะ ตัวแรกอะ อาดัมหรือเอวาล่ะ เนี่ย ซึ่งมันทำให้ผมสับสนไปมากว่า ตัวละครแรกของ FreeFire มันคือตัวละครอะไร ตัวแรก เดี๋ยวให้ดู ตัวละครตัวแรก อดัมแน่นอนหรือเปล่า หรือเอวา ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันมาพร้อมกันไม่ใช่หรอ หรือจะเป็นฟอร์ด ฟอร์ดมาหรอ ตอนผมเข้าเกมมาผมก็เจอเลยนะ พวกตัวละครเริ่มเริ่มอะไรเงี้ย ผมก็งงเหมือนกันนะเว้ยว่า เอ้า อะไรคืออะไรอ่ะ คำถามมันก็ถามว่าตัวละครตัวแรกอ่ะ ตัวแรกเขาเป็นอดัมหรือเอวาไม่ใช่หรอ มันเปิดสร้างเกม FreeFire มา มันมีอดัมกับเอวาเลยไม่ใช่หรอ ตัวละครชายหญิงอ่ะ แล้วทำไมเขาถามว่าตัวละครตัวแรกมันคือตัวละครอะไรล่ะ ใช่ไหม เนี่ย คำถามเนี่ย คือผมงงมากครับ ซึ่งผมคาดว่าผมน่าจะตอบผิดไม่ข้อใดก็ข้อนึงเนี่ย ไอตัวละครกับอันเนี้ย เสียงประกาศเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เนี่ย ต้องถามว่าตัวละครตัวตัวละครแรกของ FreeFire คือตัวละครใด เอ้า มันมีสองตัวชายหญิงอดัมกับเอวา จะให้ผมตอบอะไรล่ะครับ ซึ่งผมขอโทษนะครับ ที่ผมไม่สามารถสอนตอบคำถามได้จริงๆนะครับ คือผมพยายามหาข้อมูลแล้วนะครับ จริงๆนะ หาข้อมูลประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เออ หาตั้งแต่ห้าทุ่ม ใช่ประมาณห้าทุ่มนะครับ เออ หาตั้งแต่ห้าทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ เที่ยงคืนครึ่งแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งผม ขอโทษจากใจจริงนะครับ เอาเป็นว่าทุกคนถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปตอบคำถามแล้วกันนะครับ ขอขอโทษจริงๆ อย่าเพิ่งขอขอว่าอย่าเพิ่งตอบคำถามแล้วกัน หรือไม่ถ้าเกิดใครรู้ก็ก็ตอบก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็พิมพ์บอกกันก็ได้ใต้คลิปเนี้ย ถ้าใครรู้นะ แต่ว่าผมไม่รู้ผมขอโทษนะครับ ผมทำสุดความสามารถแล้วจริงๆนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับโอ้กิจกรรมใหม่ทุกคน อะไรเนี่ย ซื้อครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองรับโบนัสเพชรเพิ่มในเกม ส่วนซื้อครั้งที่สามและสี่รับเงินคืนสามสิบห้าบาท ว้าว ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เนี่ยก็มาที่ FreeFire นะครับ ว้าว เพียงแค่เรานะครับ เติมแพ็กเกจสามสิบห้าบาทก็รับเพชรเพิ่มไปเลยห้าสิบเพชร หรือว่าเติมอ่านี่ก็ได้รับเพิ่มห้าสิบเพชร เมื่อเติมแพ็กเกจหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับสามสี่เก้าก็ได้รับเพิ่มร้อยเพชรอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือแบบถ้าเราเติมอะไรเงี้ยใช่ไหมก็คือแบบมันเป็นโปรโมชั่นเติมเพชรอะถ้าเติมสามสิบห้าบาทก็ได้เพชรเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยประมาณเก้าสิบเพชรอะไรประมาณนี้แหละนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครั้งแรกเพิ่มสิบเพชรครั้งที่สองเพิ่มแปดสิบเพชรอะไรประมาณเนี้ยเออก็รวมๆก็เป็นเก้าสิบเพชรนะสามารถทำได้สองครั้งส่วนแพ็คเก้าเก้าก็คือเติมเก้าเก้าก็ได้เพชรเพิ่มมาห้าสิบอะไรเงี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็ได้เพิ่มมาห้าสิบส่วนสามสี่เก้าก็ได้ มาหนึ่งร้อยแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรมปืนโหดนะครับเก็บสะสมไม่ไม่ใช่เก็บสะสมสิสังหารครบ ยี่สิบห้า คนนะครับก็ได้รับเป็นกล่องสุ่มเลดซามูไรนะครับทุกคนก็ทำภารกิจตามที่ทีมงานกำหนดมาเนาะสังหารสามคนสังหารเจ็ดคนสังหารสิบห้าคนแล้วก็สังหารยี่สิบห้าคนนะครับก็สามารถรับกล่องสุ่ม skin ปืนเลดซามูไรไปได้เลยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยพี่ขอต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไอการสังหารตัวนี้เนี่ยนะครับทุกคนต้องใช้ปืนนี้เท่านั้นนะครับคือคือเป็นปืนที่เขากำหนดมาเท่านั้นอ่ะไม่ใช่ปืนอะไรก็ได้นะยิงให้ครบยี่สิบห้าคนอ่ะบอแมนเด้อสูว่าต้องใส่ปืนที่เขากำหนดมามีบางคนมีหลายคนมากๆเลยทักเขามาถามมาหรือว่าคอมเมนต์มาถามมาพี่ครับพี่ครับผมยิงครบแล้วยี่สิบห้าคนยี่สิบห้าคิวแต่ว่าผมคือบ่ได้กล่องสุ่ม skin ปืนครับเอออันน้องครับน้องมันต้องใช้ใช้ปืนอันนี้นะครับน้องปืนที่ทีมงานกำหนดมาให้นะครับน้องมูเจ้าที่ไปใส่ปืนอื่นๆไปยิงเขามันกลับบ่ได้เด้อไม่ต้องใส่ปืนที่เขากำหนดมาเท่านั้นไปสังหารคนให้ครบยี่สิบห้าคนแล้วก็สิได้รับกล่องสุ่ม skin ปืนเลสซามูไรไปแบบนี้ฟรีๆจำนวนทั้งหมดสิบกล่องเลยพี่น้องเอ้ยสามารถเอาไปซุ่มได้ปืนท้าวอนก็ได้เด้อเออเข้าใจกันไปโอเคแล้วก็กิจกรรมต่อมานะจะเป็นในส่วนของ skin ปืน AUG BOOYAHDAY นะครับก็ skin ปืนตัวนี้นะครับจะมีค่าสถานะอยู่ที่ Stat Damage บวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload ลบหนึ่งนะแล้วก็แม่นยำบวกสองนั่นเองครับซึ่งเป็น skin ปืนตัวใหม่ล่าสุดที่จะถูกเพิ่มเข้ามาเร็วๆนี้นะครับในการอัปเดตวันนี้แหละนะครับผมแล้วน่าจะเป็นประมาณ สิบโมงเช้านะครับผมทุกคนก็ลองเข้าเกมไปดูนะแต่ว่าพี่ไม่สามารถเปิดหน้าอีเวนต์ให้ดูได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยรอเวลา สิบโมงเช้านะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวไปฟังประกาศจาก จี เอ็ม กันนะครับว่าจะเข้ามาตอนไหนนะ
ใครอยากเป็นเจ้าของ skin ปืนนี้นะครับ รอวันพรุ่งนี้นะวันที่เก้านะครับ จะมีกิจกรรมเข้ามาให้เล่นนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมตัวที่จะมีเป้าเก้าเป้านะครับ แล้วก็ยิงเป้าเพื่อลุ้นรับของนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดวงดีก็เก้าเพชรนะครับ ถ้าดวงไม่ดีก็น่าจะประมาณ สามพัน เพชรนะครับ
อ่ะก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมแล้วก็วิธีการเล่นนะครับก็รูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับ skin ปืน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ Flaming Blast นะครับผมทุกคนครับก็คือเป็นกิจกรรมการสุ่มเปิดเป้านะครับผมนะก็การเปิดเป้าแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เพชรเยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะเริ่มต้นก็เป็นเก้าเพชร สิบเก้าเพชร ยี่สิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูหน้าอีเวนต์จริงๆตอน สิบโมงเช้าแล้วกันนะครับว่ารูปแบบวิธีการเล่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่พี่พูดไว้หรือเปล่านะครับ เอาล่ะโอเคครับผมกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านการเก็บสะสมโทเค็นนะครับเอามาแลกเป็นในส่วนของทางด้านชุดบูบีดชุดไวกิ้งนะครับฟรีๆเลยนะโดยที่ภารกิจนะครับก็จะเป็นในส่วนของทำภารกิจรายวันนะเนาะพอทำสำเร็จปุ๊บก็ได้โทเค็นคนรักโลกมานะครับหรือว่าโทเค็นรักโลกนั่นแหละนะครับก็สามารถเอามาแลกเป็นในส่วนของชุดนะครับผมนะนี่เลยนะครับนะจะมีเป็นเสื้อลัคกี้นะครับที่เป็นกล่องสุ่มนะกางเกงลัคกี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะครับแล้วก็มีเป็นพวกบลูบีดนะครับกล่อง smart กล่อง blue นะครับชุดว่ายน้ำ blue แล้วก็กล่องสุ่มไวกิ้งนั่นเองนะครับนี่เลยนะฮะเป็นกิจกรรมใหม่อะเนาะอะไรกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านตลาดนัดนั่นเองนะครับกิจกรรมตลาดนัดตัวนี้เนี่ยนะครับก็โอ้โหห่างหายไปหลายรอบมากนะครับที่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เมื่อไหร่จะเข้ามานะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่ามันถูกมันดีเกินไปจนทีมงานไม่อยากเอาเข้าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ ก็เป็นกิจกรรมใหม่เนาะเอาละครับผมอันนี้ก็อัปเดตใหม่ล่าสุดที่หลายคนอยากจะหาอยากจะรู้กันนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ พี่ครับเกี่ยวกับ skin ปืน Evolution เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็จะเปิดตัวในอีกเร็วๆนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอเปิดตัวของ skin ปืนทั้งหมด สี่ กระบอกนะครับ แต่ว่ารอทางเซิร์ฟเวอร์ไทยอัปเดตมาก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวรอทีมงานไปแปลไทยก่อนเออเอาเป็นว่า สิบ ตุลาคมนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เจอกันนะครับ